รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันเวอร์นะ
เมื่อ WeTV บุกตลาดวายต่อเนื่องเปิดโปรเจกต์ ปฏิบัติการหัวใจวาย WeTV ผู้นำให้บริการวิดีโอสตรีมมิ่งแอปพลิเคชันภายใต้สังกัดแทนเซ็นประเทศไทยจำกัด ตอกย้ำความเป็นศูนย์รวมความบันเทิงแห่งเอเชีย เดินหน้าสร้างสีสันให้ตลาดวิดีโอสตรีมมิ่งไทยอย่างต่อเนื่อง รุกเซกเมนต์ซีรีส์วายไทยเปิดโปรเจกต์ปฏิบัติการหัวใจวาย จับมือ 3 พันธมิตรผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ ร่วมด้วย จีเอ็มเอ็ม ทีวี ทีวี ธันเดอร์ และสตูดิโอวาบิซาบิ ปั้นออริจินอลซีรีส์วายไทย 3 เรื่อง ครบรสประกอบด้วย เกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่น ซีรีส์วายจากนิยายชื่อดังที่มีผู้ติดตามอ่านอย่างล้นหลามบนโลกออนไลน์ พฤติการที่ตาย ซีรีส์วายแนวสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของเมืองไทย และเชือกป่าน เรื่องราวคู่ขนานของซีรีส์เรื่องด้ายแดงที่ประสบความสำเร็จในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เตรียมสร้างปรากฏการณ์สุดฟินให้กับเหล่าแฟนคลับสาววายด้วยกิจการต่างๆตลอดครึ่งปีหลัง มาเริ่มปฏิบัติการหัวใจวายในเดือนกันยา 2563 ด้วยซีรีส์ที่แฟนสาววายตั้งหน้าตั้งตารอมากที่สุดอย่างเรื่องเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่น จากนิยายที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม จนมีผู้อ่านมากกว่า 7 ล้านคนบนโลกออนไลน์ กำลังจะถูกนำมาตีแผ่ในเวอร์ชันซีรีส์โดย จีเอ็มเอ็ม ทีวี การันตีด้วยผลงานที่สร้างกระแสโด่งดังมากมาย เช่น โซตัส เดอะซีรีส์ ทฤษฎีจีบเธอ เพราะเราคู่กัน ซึ่งเกียร์สีขาวและกาวสีฝุ่น จะมาพร้อมกับการเปิดตัวคู่จิ้นคู่ใหม่ให้แฟนๆได้ลอง เกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่น จะมาพร้อมกับการเปิดตัวคู่จิ้นคู่ใหม่ให้แฟนๆได้ล่องเรือแห่งความฟิน ความอิน ลุ้นจิ้นเคมีใหม่ ความน่าติดตามของ มาร์ค ปาหุล จิยะเจริญ รับบทอิน นักศึกษาวิศวะสุดหล่อ เจ้าของดีกรีอดีตหัวหน้าชมรมกีฬาของโรงเรียน และภวิน ภวิน กุลการัญยวิทย์ รับบทไป นักศึกษาแพทย์ ฉลาด เนี๊ยบ อดีตเจ้าของตำแหน่งหัวหน้าชมรมฝ่ายวิชาการของโรงเรียน กับเรื่องราวความรักวุ่นๆของสองคน อริ อิฐและไป ที่โชคชะตาพาให้เขาทั้งสองต้องกลับมาพบกันอีกครั้ง เพื่อทวงสัญญาแห่งเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่น งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆพลาดไม่ได้ สามารถไปตามกรี๊ดโมเมนต์ของอิฐไปโดยเฉพาะในแอปพลิเคชัน WeTV เรื่องที่ 2 พฤติการที่ตายพลิกโฉมวงการวายแนวสืบสวนสอบสวน เรื่องแรกของเมืองไทย จากผู้ผลิตคุณภาพทีวีธันเดอร์ ซีรีส์วายเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นส่งท้ายปี ในเดือนพฤศจิกายนเรื่องพฤติการที่ตาย ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการซีรีส์วายของเมืองไทย ด้วยการนำเอาซีรีส์วายชื่อดัง แนวสืบสวนสอบสวน อย่าง Manner of Death พฤติการที่ตาย จากคุณหมอนักเขียนคนดัง มาทำเป็นซีรีส์เนื้อหาสุดเข้มข้น ด้วยพล็อตที่ซ่อนเงื่อนชวนติดตามของตัวเอกที่เป็นแพทย์นิติเวช ทวีคูณความน่าติดตามด้วยการกลับมาอีกครั้งของคู่จิ้นที่แฟนๆเรียกร้องอย่างแม็กตุล ที่ฝากผลงานไว้ในดวงใจชิปเปอร์อย่าง Bad Romance The Series ตกหลุมหัวใจยัยปีศาจ Together with Me และ Together with Me The Next Chapter ซึ่งในปีนี้ผู้ผลิตอย่างทีวีธันเดอร์ก็ได้นำทั้งคู่กลับมาอีกครั้ง หลังจากห่างหายไปจากหน้าจอนานกว่า 2 ปี เป็นการพลิกบทบาทครั้งใหม่ของแม็ก ณัฐพล ที่ต้องมารับบทครูพี่แทน ติวเตอร์สุดคูลสายมาเฟียแฟนหนุ่มของเหยื่อที่เสียชีวิต หมอบันรับบทโดยตุล ภากร แพทย์นิติเวชที่บังเอิญต้องมาชันสูตรศพที่คาดว่าจะเป็นฆาตกรรมอำพราง แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเจอกับการข่มขู่ลึกลับ ให้เปลี่ยนพฤติการที่ตายจากฆาตกรรมเป็นการฆ่าตัวตาย ยิ่งเขาเอาตัวเข้าไปพัวพันกับคดีมากขึ้นเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของบันและแทนก็ยิ่งซับซ้อนและลึกลับขึ้น แฟนๆมาร่วมลุ้นระทึกไปกับเรื่องราวของผู้ชายทั้งสองคน ในพฤติการที่ตายคืออะไรและใครคือฆาตกร และเรื่องสุดท้ายนะครับ เชือกป่าน Revenge Us the Series เรื่องราวคู่ขนานของซีรีส์ด้ายแดง Until We Meet Again The Series จากผู้ผลิตสตูดิโอวาบิซาบิ โดยคุณนิวศิวัฒน์ผู้กำกับซีรีส์วายชื่อดัง ด้วยซีรีส์เชือกป่าน เส้นเรื่องคู่ขนานของซีรีส์ด้ายแดง ผลงานของผู้กำกับมากฝีมือคือพี่นิวศิวัฒน์ติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์ขณะที่นี้เลยทีเดียว โดยซีรีส์จะเล่าเรื่องของคู่วินและทีม แสดงโดยบุญ นพนันท์และเปรมวรุษ ซึ่งทีมนั้นเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ที่ได้สมัครเข้าชมรมว่ายน้ำเพื่อสานต่อความฝันของตัวเอง แต่ชีวิตดันพลิกผันไปมีสัมพันธ์กับวินรุ่นพี่ปี 3 ในชมรม ที่เป็นถึงประธานชมรมว่ายน้ำ ในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นแค่เรื่องฉาบฉวยที่ควรจะจบภายในคืนเดียว แต่หลังจากนั้นกลับมีเหตุการณ์ทำให้พวกเขาต้องวนเวียนกลับมา เจอกันจนทำให้ทีมเปลี่ยนตัวเอง จากที่เป็นคนขี้กลัวไม่มีความมั่นใจ ให้กลายเป็นคนที่มีความกล้าเพื่อพิชิตฝันในการเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติให้ได้ ส่วนวินเองก็เปลี่ยนตัวเองจากคนเลื่อยเปื่อย อะไรก็ได้มาเป็นคนจริงจังกับเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น สำหรับแฟนๆที่รอซีรีส์เรื่องนี้กันอยู่ เตรียมรอชมโมเมนต์ของคู่ชิปคู่นี้ได้ในช่วงต้นปี 2564 ได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV เท่านั้น